เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านมหาเมฆนะคะ
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ได้เชิญเลยค่ะ แต่เข้ามาก็ดีค่ะ โอเค เรามาทำดีอะไรนะ
Feel good
Feel good
อะไรวะ Feel good be good Feel good be good ค่ะ
Feel good
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไมค์
เอามีไหมโอเค
โอเค
มาเป็นไงบ้างตอนเช้า
ตอนเช้าแบบว่ามาถึงแปดโมงค่ะดิฉันมาถึงแปดโมง
มาถึงก่อนทีมงานค่ะ
รอเอามาถึงก่อนทีมงานทีมงานนัดเก้าโมง
ตื่นเต้น อ่า
ทีมงานมาเก้าโมงกว่าเกือบสิบโมงไม่เป็นไรเอาชุนมาเร็วชุนมาเร็ว
แต่ชุนมาเร็วอ่ะ แล้ววันนี้ขอขอให้ซูมเด็กๆ เด็กเด็กเด็กเยอะมาก
ซูมมาแพนหน่อยค่ะแพน
เด็กเยอะมากค่ะ เด็กเยอะมาก
เยอะมากและคุมยากมากค่ะ
คุมยากมากคือ ด้วยความที่เราเป็นเด็กมาแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีนะ
ใช่
เราก็ไม่รู้เราจะรับมือกับเด็กยังไงนะ
เอ้ยหนูเป็นมาสิบกว่าปีอ่า
นะอย่าอย่าพูดเรื่องอายุโอเคแมว ตอนนี้นักกีฬาของเราเราจะมาแล้ว
คือ
นี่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 
แพนค่ะแพน
หัวหัวทองมาเลยค่ะ หัวทองมาเลย โดยย้อมเป็นสีทองแดงนะคะ
ตัวเล็กมากค่ะแต่
เป็นคนที่ทำประตูให้สีฟ้า
ใช่ กี่ลูกคะ
กันสุนวัฒน์คนนี้นี่เอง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 
เลย
เย้กำลังมาแล้ว ขอเสียงหน่อยฮิว ก้อยเปรี้ยเสียขาไปแล้วหนึ่งค่ะ นอกจากเตะบอลกับเด็กไม่มีแรงนะคะ
ดูหน้าค่ะ ดูหน้า
เหนื่อยไหม
ขอให้แพนหน้าค่ะขอให้แพนค่ะ
คุณ ขอให้แทนหน้าว่าเหนื่อยมาก แต่ว่าเป็นคนที่ทำประตูให้สีฟ้าได้นะคะนี่
เหนื่อยไหมคะ โอ้ ยค่ะ ดีมาก
เอาไปนว่าจบช่วงที่หนึ่งเรามาเจอกันช่วงต่อไป
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคนมัน
ได้ยินเหรอ ไกล เออ ใกล้ไปหรือเปล่า นะ พูดอะไรอ่ะ
ก็เป็นไงบ้างวันนี้มา มาทำอะไรนะ
ความดี
มาทำความดีแล้ว แล้วทำไมหน้าขาว
อ๋อ ก็วันนี้ก็มาอยู่ที่บ้านมหาเมฆก็มา มางาน Feel Good Be Good เอ้ย Feel Good Be Good นะ ชื่อรายการผิดด้วย ขอโทษนะ ก็เล่นกับเด็กๆมาครับ โดนปะแป้งมาขาวเป็นผีแล้วตอนนี้ หัวก็ฉีดสเปรย์มา เดี๋ยวไปล้างออกถ้าทางจะลื้อกันนาน ก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังอยู่ ก็อยู่ก็จัดเพลแก๊งอยู่นะ ตอนนี้ก็ประจำอยู่วันพุธก็หกโมงนิดๆถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็เรียนซะส่วนใหญ่ตอนนี้ ก็คาดว่าจะมีอะไรให้ติดตามกันอีกแหละ แต่ก็ยังไม่แน่ใจมันคืออะไร เดี๋ยวถ้ามันชัวร์ปุ๊บจะรีบบอกเลย ตอนนี้ยังยังคุยคุยอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็มีทั้ง อ่ะไว้ไว้เดี๋ยวบอกแล้วกัน โอเคครับ
เมื่อเขาไม่รักหัวใจก็ช้ำน้ำตาก็ไหลเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อคนมันไม่ใช่